สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายนะคะว่าแล้วเราอยู่อย่างไรนะคะสองคนแม่ลูกชีวิตในต่างแดนนะคะ ต่างด้าวในต่างแดน ในตึกแห่งนี้ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีทั้งหมด หก ครอบครัว รวมทั้งครอบครัวเราที่ย้ายมาใหม่นะคะ หลังจากที่พ่อปู่ได้จากพวกเราไป สอง ปีแล้วอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เราไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่า แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครมาอยู่เลยนะคะ พวกเราเองก็ไม่ได้มาอยู่เราปล่อยอพาร์ตเมนต์ของพ่อปู่ไว้เกือบ สอง ปี แล้วอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็จะมี garage นะคะ ก็คือลานจอดรถนั่นเอง เราก็ให้เพื่อนบ้านห้องข้างบนนะคะ ให้เขาจอดฟรี สอง ปีเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กุญแจบ้านของพ่อปู่อันนี้ก็คืออยู่กับเพื่อนบ้านห้องข้างบน ให้เขาดูแลอพาร์ตเมนต์ให้เรา ให้เขาเปิดหน้าต่างเอาไว้ให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ให้เขามาเปิด Heizung มาเปิดตัวฮีเตอร์หล่อเลี้ยงห้องเอาไว้ในช่วงหน้าร้อนเอ่อในช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วตอนนี้เราและลูกสาวย้ายมาอยู่ที่นี่กันเพียงลำพังเราอยู่กันสองคน เราก็คือต่างด้าวในต่างแดนของตึกแห่งนี้ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะ ที่แวดล้อมไปด้วยคนเยอรมัน ซึ่งคนเยอรมันเหล่านี้นะคะ เขาเป็นคนที่เกษียณอายุเกษียณงานแล้วนะคะ ก็คือนั่งกินเงินบำเหน็จมันนะอ่า นั่งกินเงินบำเหน็จบำนาญนั่นเอง ส่วนครอบครัวเรานั้นยัง action อยู่นะคะ ลูกก็จะไปโรงเรียน เดือนกันยาวันที่ สิบสาม กันยานี้ก็ลูกก็เปิดเทอมนะคะ ลูกก็จะไปโรงเรียนชั้นที่ เจ็ด คลาสที่ เจ็ด นั่นเอง หน่อยกับลูกสาวย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อน ในขณะที่แฟนของเราสามีของเรานั้นยังทำงานอยู่ที่เดิมยังไม่ย้ายมาด้วย แต่แฟนนั้นจะมาทุกเสาร์อาทิตย์ก็คือมาดูการบ้านของลูก มาดูความเรียบร้อยของอพาร์ตเมนต์ มาดูว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง ในกรณีที่เราต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามสามารถที่จะเดินไปบอกเพื่อนบ้าน เดินไปกดกริ่งเพื่อนบ้านชาวเยอรมันเหล่านี้ได้ พวกเขายินดีต้อนรับ แล้วก็พวกเขาดีกับเราสองแม่ลูกมากเลยนะคะ อย่างและเราเองก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเราก็ไป say hello ไปสวัสดีพวกเขานะคะว่าเราเป็นคนใหม่ที่นี่เราเป็นลูกสะใภ้ของพ่อปู่เราที่นี่นะเรามาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเพื่อนบ้านที่นี่ก็ทุกคนก็เคยเห็นเราและครอบครัวเราแล้วหมายถึงหมายถึงว่าเคยเห็นเรา เคยเห็นแฟนเราและลูกสาวเราแล้วเพราะว่าพวกเราได้มาเยี่ยมพ่อปู่บ่อยๆพวกเราก็เคยได้ทักทายพวกเขาแล้วตอนนี้พอเรามาอยู่จริงๆพวกเขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับที่เธอได้มาอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะคนเยอรมันใจดีแล้วก็นิสัยใจดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อยเป็นคนที่ดวงนั้นดวงถูกโฉลกกับผู้ใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องผูกสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรีเอาไว้นะคะไม่ว่าจะมี อย่างวันพุธที่ผ่านมานะคะก็มีเฟอร์นิเจอร์ของลูกสาวซึ่งเราจะต้อง จัดห้องให้ลูกสาวใหม่ เราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาจากห้างอีเกียนะคะ เพื่อนๆเขาก็มาส่งเมื่อวันพุธ ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยยกนั่นเองนะคะ แล้วลูกสาวก็ช่วยยก ตอนหน่อยอยู่กับแฟนที่สตุตการ์ดอยู่ที่เก่านั้นตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเราไม่เคยทำงานหนักเลย หมายถึงว่างานในบ้านอย่างเช่นยกของ แม้แต่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ ยกที่นอนแฟนเราก็เป็นคนเปลี่ยน การยกน้ำการไปเอาน้ำในห้องเก็บของ การไปซื้อของไปช้อปปิ้งด้วยกัน แฟนเราจะเป็นคนยกคนถือหมดเลย หน่อยมีใบขับขี่หน่อยยังไม่เคยเติมน้ำมันเองเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้หน่อยมาอยู่กันสองคนกับลูก หน่อยจะต้องเติมน้ำมันเอง แล้วก็ขับรถไปซื้อกับข้าว ขับรถไปธุระของลูก ขับรถไป เอ่อ ไปหาหมอไปธุระต่างๆ เราต้องมาเรียนรู้เองใหม่ๆเลย นั่นก็คือชีวิตใหม่ที่เราสองแม่ลูกย้ายมาอยู่ที่นี่ เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ที่นี่นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าค่าใช้จ่ายนั้นก็คือแฟนเรายังต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนนี้หน่อยก็ตกงาน หน่อยย้ายมาจากที่นู่น แล้วก็เราก็ลาออกจากงานที่นู่นหมด แล้วมาอยู่ที่นี่เรายังไม่ได้หางานทำ ยังไม่มีงานอะไรทำเลย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดแฟนเราก็จะต้องเป็นคนจ่ายทั้งสองที่เลย ทั้งค่ากินค่าใช้ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพนะคะ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่เรามาอยู่ของพ่อปู่นั้นพ่อปู่ได้ซื้อเป็นเงินสดแล้ว เราไม่ต้องเช่า เพียงแต่ว่าเราก็ยังต้องมีค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายนะคะ แล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่าค่ากินของพวกเราสองคนแม่ลูกค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้แฟนก็จะเป็นคนจ่ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วการมาอยู่หมู่บ้านใหม่แห่งนี้ที่แวดล้อมไปด้วยคนเยอรมัน แล้วก็หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่ร่ำรวยนะคะ แล้วเป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาจากเยอรมนีแต่มาจากเมืองอื่น และเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าเมืองที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไม่ห่างจากสวิตเซอร์แลนด์ ห่างจากเมืองซูริกนะคะ แค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรเองนะคะ ซูริกก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง เสร็จแล้วก็ห่างจากทะเลสาบโบเดน ทะเลสาบโบเดนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆขับรถไป ทะเลสาบโบเดนนั้นกินพื้นที่สามประเทศก็คือเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรียนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเขตนี้นะคะ มาเที่ยวทะเลสาบโบเดนเพื่อนๆก็จะสามารถไปได้ และก็เห็นได้ทั้งสามประเทศเลยโดยการขับรถไปหรือการนั่งเรือไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านที่เราอยู่นี้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ทำไมเราบอกว่าเป็นเมืองแห่งความร่ำรวย เป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวย เพราะว่า ตึกอาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ว่าจะเป็นบ้านต่างๆ modern แล้วก็สวยมากๆ แล้วคนที่อยู่ที่นี่ส่วนมากไม่ทำงานแล้วนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นคนเกษียณที่นั่งกินเงินบำเหน็จบำนาญที่มีเงินเพียงพอ แล้วพวกเขาจะไม่ทำงานแล้ว เป็นเมืองที่เจ้าของกิจการต้องร้องไห้ทำไมถึงร้องไห้มีปัญหาโควิดหรือไม่ใช่ เจ้าของกิจการต้องปิดกิจการลง แล้วก็ต้องร้องไห้ เพราะว่าหาคนทำงานไม่ได้ เพราะว่าคนที่อยู่ในเมืองนี้อย่างที่บอกว่าเขาเกษียณอายุแล้วเขาไม่ทำงานแล้ว เขานั่งนั่งนอนนอนเที่ยวอย่างเดียวแล้วก็กินเงินในวัยเกษียณอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ แล้วคนในพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งนี้ที่เขามีงานทำเป็นคนเยอรมันเองเขาก็มีงานที่ดีๆของเขาทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นร้าน ร้านค้าใน coffee shop นะคะ งานใน coffee shop ร้าน ร้านชา ร้านกาแฟ ร้านไอศครีม ร้านอาหาร งานโรงแรมนะคะ งานพนักงานโรงแรม reception พนักงานปูเตียงอะไรต่างๆ เหล่านี้เขาต้องการเยอะมากๆ แล้วก็มี Ferienwohnung นะคะ Ferienwohnung คือภาษาเยอรมัน ถ้าในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า apartment service อะไรพวกนี้นะคะ ที่เช่าบ้านเป็นหลัง เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาหาคนทำงานเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาอยู่หมู่บ้านนี้มีงานทำเยอะ แต่คนที่จะไปทำงานนั้นคือน้อยนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีร้านนวดไทยที่อยู่ในนี้ด้วยเราก็รู้จักคนไทย สองสาม คนแล้วนะคะ ตั้งแต่มา เพราะฉะนั้นหมู่บ้านแห่งนี้มีงานเยอะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอยู่ตัวแล้วเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลูกไปโรงเรียนได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องรับส่งแล้วนี่ ถ้าเกิดว่าลูกว่าบอกว่าแม่แม่ไปหางานทำได้ เดี๋ยวเราก็จะไปหางานทำนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าโอกาสที่จะหางานทำนั้นเยอะมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่เราบอกว่ามีหกครอบครัวรวมทั้งครอบครัวเราด้วย เขาหาคนทำความสะอาดเพียบเลยนะคะ เพื่อนๆทำความสะอาดห้องเขา เพราะฉะนั้นหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะเขียนรายละเอียดให้ว่าชื่อเมืองอะไรนะคะ อยู่ใกล้กับประเทศอะไร อยู่ใกล้กับสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ และก็ยินดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน อันนี้คลิปนี้หน่อยก็มาเล่าเรื่องของหน่อยให้ฟังว่าอยู่กันสองคนแม่ลูกอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแล้วว่าทุกอย่างต้องทำเองหมดทุกอย่างนะคะ แฟนเราอยู่ไกลแต่ว่าแฟนก็ โทรคุยด้วยกันทุกวันนั่นเองนะคะ เขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเราทุกอย่างก็คือยังรับผิดชอบเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราอยู่กันคนละที่เท่านั้นเองนะคะ อีกสองปีนะคะ แฟนเราทำงานอีกสองปีแล้วเขาก็เกษียณเขาก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันกับเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจให้หน่อยเสมอมานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาคุยเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง มีตรงไหนน่าเที่ยวบ้างเดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูเท่าที่จะเก็บภาพได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตั้งแต่หน่อยมาอยู่นั้นยังไม่มีแดดเลยมีแต่ฝนตกมาอยู่ได้สองอาทิตย์แล้วมีแดดสองวันเองนะคะวันที่แดดออกเราก็ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเนาะเดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพมาให้แล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าเมืองนี้สวยขนาดไหนนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ